สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้เราก็จะมาแกะของใหม่ Majorette นะ Majorette Tune-Up อีกหนึ่งกล่องนะ ครั้งนี้ก็ถือเป็น อี พี ที่สามแล้วครับทุกคนอ่ะพี่กิตฝากใครยังไม่กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยครับทุกคน หรือใครกดติดตามแล้วช่วยกดไลค์ใต้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนครับอ่ะเราไปดูกัน วันนี้จะได้เป็นอะไรครับทุกคนครับ อ่ามาแกะกันเลยครับทุกคนครับ Majorette Tune-Up นะ กล่องแปดเหลี่ยมแบบนี้ครับ มีจำหน่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท โอ้โห มันจะเป็นตัวรถ แล้วก็มีส่วนประกอบชิ้นส่วนที่เราเอาไว้แต่งได้ครับทุกคนพี่กิตเคยแกะให้ดูแล้วนะอ่ะวันนี้เรามาแกะอีกอันหนึ่งอ่านะโอ้โห จะได้เป็นรถอะไรครับทุกคนวันนี้ โอ้ยจะได้ของแจมอีกไหมวันนี้อ่ะลอกไปเลยครับทุกคน ลอกแล้วเราก็เอาพลาสติกออกนะนะครับพลาสติกหุ้มไว้อย่างดีเลยครับทุกคน อืมอ่ะมาหมุนตรงนี้ออกครับปึ๊บนะออกแล้วอ่ะนี่นะ Majorette Tune-Up อ่าเนี่ยรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนปึ๊บนะเอาออกมาตรงนี้ปึ๊บอ่าเป็นรถอะไรเนี่ยนะไว้ตรงนี้ครับ โอ้โห เป็นรถอะไรเนาะวันนี้นะ อันนี้เป็นส่วนของ accessory นะที่เอาไว้แต่งเอออันนี้เป็นชิ้นส่วนอะไรเนาะไม่น่าจะใช่ยางนะเขย่าแบบนั้นจะสปอยเลอร์หรือว่าสเกิร์ตอะไรพวกนั้นนะอ่ะมาดูดีกว่าวันนี้ได้รถอะไรนะ จะมีอะไรน่าสนใจไหมครับทุกคนอ่ะมาลุ้นกันนะมันต้องลุ้นสนุกนะเออคนอย่ารีบร้อนอ่ะดูล้อล้ออุ้ยไม่เคยเห็นล้อแบบนี้นะดูดูแบบนี้นะเป็นล้อออฟโรดดิใช่ไหมถ้าขึ้นแบบนี้ทุกคนแบบนี้ล้อออฟโรดแหละเอออะไรเนี่ยฟึบ ให้ซูซูกิจิมนี่ครับทุกคน โอ้โหรูปแรดมาเลยนะสีออกม่วงม่วงนะเออม่วงเงาด้วยนะเออในจอเห็นไหมเป็นม่วงเงา metallic ครับทุกคน นี่อ่านี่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 นะนะดูของจริงนี่มันจะเงามากครับทุกคน เงาเลยแหละ สีม่วง violet แบบนั้นเลยนะครับ ทุกคนเป็นซูซูกิจิมนี่ครับทุกคน นี่อ่านี่ครับซูซูกิจิมนี่ Majorette นะอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบสามนะครับทุกคนครับเออวันนี้ได้จิมนี่ฮะนะนี่รายละเอียดจิมนี่ก็มีมาเพิ่มนะนี่ตรงนี้ไฟจะออกสีฟ้านะนี่กระจกห้องโดยสารก็ออกสีฟ้าตัวรถจะเป็นสีม่วงๆกันชนหน้าโลโก้ซูซูกินะไฟตัดหมอกนะเออนี่นะล้อแบบออฟโรดของ Majorette เขาแล้วครับนะขอบล้อนี่จะออกสีคล้ายๆสีชมพูนะตัวล้อแบบออฟโรดตัวรถก็เป็นสีม่วงๆแล้วก็เป็นลายตัดคล้ายๆสีชมพูนะเป็นรูปแรดแล้วตรงนี้เขียนว่าจิมนี่แล้วก็มีสีฟ้าตัดด้วยนะหลังคาสีดำครับทุกคนนะห้องโดยสารก็รู้สึกจะสีดำพวงมาลัยซ้ายนะครับด้านหลังก็มีตรงนี้ครับซูซูกิจิมนี่ไฟท้ายนะนี่ไฟเบรกดวงที่สามนะไฟเบรกไฟถอยนะครับแล้วก็มียางอะไหล่นะครับนี่นะอ่านี่ครับวันนี้ได้เป็นจิมนี่สีม่วงอ่าไม่ซ้ำ <laughs> นะใครชอบเก็บซูซูกิจิมนี่ที่เพิ่งออกมาใหม่นะมี แบบนี้เพิ่มอีกหนึ่งแบบนะครับ ทุกคนครับเออนะเอาระวางไว้เรามาดูของแต่งของเขานะเออของแต่งของเขาเป็นอะไรอ่ะอ่ามามาแกะดูแกะดูครับทุกคนมาแหกกันนะครับเป็นอะไรเอาเฮ้ยจิมนี่อ๋อเป็นล้อยางเหรอ ฮะเป็นอะไรเนี่ยอึ๊บเอ้ยเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรนี่ <laughs> ยางอะไรเหรอโอ้มียางอะไรให้เหรอเนี่ย เออแสดงว่าตรงนี้มันแกะได้ครับทุกคนครับ เออนี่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 มันแกะได้นะ อ๋อยางอะไรรุ่นนี้แกะได้รุ่นอื่นยังไม่เคยแกะดูนะครับทุกคน มันแกะได้นะโอ้โห คันอื่นยังไม่รู้แกะได้ไหมยังไม่เคยแกะนะครับ <laughs> อ่ะนี่ มียางอะไหล่ด้านหลังที่แบบแกะได้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะ นี่ครับสติกเกอร์ Majorette นะ อ่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไร นะ อึ๊บโอ้ของจิมนี่จะเป็นตัวโครงรถเหรอ ตัวโครงรถสีสีเขียวสะท้อนแสงนะทุกคน อ่า นะจะเป็นโครงรถออกสีเขียว นะเขียวจะบอกเขียวก็ไม่เชิงออกเขียวเขียวอมฟ้ายังไงอย่างนั้นนะ นี่ครับอ่ะเออนะ มาแต่งยังไงอ่ะ น่าจะแต่งไม่ยากนะตัวนี้นะ <laughs> ปึ๊บอ่ะโฟกัสนิดหนึ่งอ่ะน่าจะใส่โครงแบบนี้แหละ เออนี่เข้าล็อกง่ายๆแล้วทุกคนนี่มันมี แง่งหลังนะนี่ครับแง่งแง่งหลังเอาโฟกัสไม่ได้พวกแง่งหลังแง่งหน้านะ นะครับก็แค่เอามาวางประกบแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านหน้าก็ล็อกแง่งหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ล็อกแง่งหลังนะครับ ทุกคนเอออ่ะ ฮึบ อ่ะเนี่ยโอ้โห เท่ไปอีกแบบนะครับทุกคนนะโอ้เห็นฝากระโปรงครับทุกคนลืมลืมลืมนี่นี่เอายางอะไรไปใส่ฝากระโปรงนี่เห็นมีรูอยู่นี่นะ เออนี่ครับทุกคนครับอ่านี่นี่นี่มันอยู่เอามาไว้ตรงนี้นี่เองนี่ อ่าอย่างเท่อย่างเท่นะมีทั้งยางอะไหล่ที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ ยางอะไหล่อยู่ที่ฝากระโปรงนะครับทุกคนครับแม่ นะอือ วันนี้ก็แกะได้เป็นซูซูกิจิมนี่สีออกม่วงๆนะครับแล้วก็ชุดแต่งก็เป็นโครง body สีออกฟ้าแล้วก็เป็นยางอะไหล่บนฝากระโปรงครับทุกคนครับชอบไปจัดได้ครับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ